วันนี้เอาเคล็ดลับดีๆ มาแชร์กันนะคะ สำหรับคนที่มีหนังศีรษะที่ลอกเป็นขุย หรือว่าเป็นรังแค ใช้ครั้งแรกอาจจะไม่เห็นผลนะคะ ลองหลายๆ ครั้ง ก็คือสระผมเสร็จแล้ว สระผมใช้ครีมนวดเสร็จแล้ว แล้วผมยังเปียกๆ อยู่นะคะ ยังเปียกๆ อยู่ ใครที่ทำให้หมาดได้ก็ได้ แล้วก็นี่เลยค่ะ เคล็ดลับดีๆ ไอ้ว่านหางจระเข้ ที่เป็นเจลว่านหางจระเข้ แล้วแต่ในสถานที่ต่างๆ ที่ซื้อได้ 99% 95% 100% นี่เลย ควักมาอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ควักมาเลย ควักเสร็จ มานวดค่ะ มานวดใส่หนังศีรษะเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีต้องเย็นๆ นะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นเลยได้ยิ่งดี นวด นวดไปค่ะ นี่ ปริมาณเยอะตามต้องการ ถ้าไม่อยากให้ นวดไป บางคนอาจจะหนังศีรษะอักเสบ มีปัญหาคันนะคะ นวดไปค่ะ พอแล้ว สามารถลูบตามเส้นผมได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติได้ หรือว่าคนที่จะออกข้างนอกทำกิจกรรมก็สามารถเป่าด้วยไดร์เป่าผมให้แห้งธรรมดาเลยค่ะ ผมเราก็จะตรงสลวย แล้วกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็หนังศีรษะจากที่เคยเป็นขุยนะคะ อันนี้ใช้มาน่าจะ 3-4 ครั้งแล้วค่ะ หลังจากสระผมเสร็จทำได้เลยค่ะ ถ้าคนที่ไม่มีเจลนะคะ สามารถใช้เป็นว่านหางจระเข้สดๆ ได้ แต่กลิ่นเขาจะแรง อาจจะไม่สะดวกสำหรับบางคนที่อาจจะไปทำงานหรือว่าไปห้างสรรพสินค้าไปที่อื่นต่อ ไม่ต้องล้างนะคะ ไม่ต้องล้างออก เป่าให้แห้งได้ ใช้ชีวิตปกติได้ ธรรมดาไม่ต้องล้าง เอาเคล็ดลับดีๆ มาฝากคนที่ทำแล้ว สุขภาพหนังศีรษะ สุขภาพผมดีขึ้น คอมเมนต์บอกต่อนะคะ หรือว่าแชร์กันต่อๆ ไป ส่วนขอบคุณเคล็ดลับดีๆ มาจากผู้หญิงท่านหนึ่งที่ลงในสะใภ้นอร์เวย์นะคะ เนี่ยค่ะ Nokeang เอามาทำตาม ดีขึ้นเยอะ จากที่คันหนังศีรษะ แล้วก็หนังศีรษะเป็นขุย แต่ว่าคนที่เอามาลงบอกว่าเป็นรังแค จากที่เป็นรังแคเยอะๆ หายเลยค่ะ ของเขานะคะหาย แต่ของ Nokeang ไม่ได้เป็นรังแค เป็นแค่หนังศีรษะเป็นขุยดีขึ้นมาก เส้นผมตรงสลวย ตอนนี้ลองใช้กับแฟนได้ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแฟนมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะแห้งแล้วก็เป็นรังแค เป่าเสร็จแล้ว ผมที่ฟูๆช่วยได้นะคะ แล้วก็ที่คันๆช่วยได้ แต่ไม่ใช่คันหงอกนะ เราต้องรู้สาเหตุ แล้วก็อย่านอนเวลาผมเปียก เพราะว่าถ้าเกิดผมเปียกๆอยู่ เราเข้าไปนอนจะเป็นสาเหตุของการเกิดเชื้อรา แล้วก็รังแคนะคะ นี่ค่ะ หนังศีรษะไม่มีรังแคดีขึ้น ใครที่ใช้แล้วเป็นยังไง ครั้งแรกอาจจะยังไม่เห็นผล 50% 100% นะคะ ใช้หลายๆครั้ง เคล็ดลับดีๆง่ายๆ ที่ดีง่าย หาง่ายๆตามร้านค้าห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะ นุ่มสลวย จากที่ผมฟูๆก็ไม่ค่อยฟู ไม่ค่อยพันกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ